พูดชื่อดอกไม้ ใครซ้ำออก
ไป
ดาหลา
จำปี
ลิลลี่
กุหลาบ
สองปีบ
จำปา
ดอกเข็ม
ดาวเรือง
ทิวลิป
ดอกแก้ว
ดอกหงอนไก่
ตีนไก่ดอกตีนไก่ Google เลย Google เลย จริงว่าแพ้เลยเหรอ โอ้โห
I told Peony ค่ะ
ดอกเข็มครับ
ไปแล้วจ้า
ทานตะวันครับทานตะวันทานตะวัน
ทานตะวันค่ะ
โอ้
Narcissus.
ฮะ ตะเบบูย่า
Birds of Paradise.
ฮะ ดอก คอสมอสอ้าว thank you thank you
Dahlias.
ดอกอะไรนะเพชรดีกีไม่ใช่
มันคือ Hydrangea.
Pardon here
Uh-oh. Bluebells.
อืมดอกส้มสีทอง
มันคือชื่อละครนะ
ยิปโซ ใช่ไหมล่ะ
ดอกน้องสาวตื่นช้าสายอ่ะ คุณแม่ตื่นสาย คุณนายตื่นสาย
คุณนายตื่นเช้า
ดาหลาบุปผาฆาตกรรมดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix.